การนำเข้าถ่านพลังงานสูงจากสิงคโปร์มาไทยนะครับผม สิงคโปร์ถือเป็นศูนย์กลางด้านพลังงานและโลจิสติกส์ในเอเชีย ทำให้การนำเข้าถ่านพลังงานสูงจากสิงคโปร์มาไทยมีข้อได้เปรียบหลายด้านทั้งคุณภาพมาตรฐานสากลและการจัดส่งที่รวดเร็วนะครับ ประเภทถ่านพลังงานสูงที่นิยมก็มีลิเธียมไอออนแบตเตอรี่นะครับใช้กับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ EV เครื่องมือแพทย์ หรือกระทั่ง PO4 นะครับทนความร้อนสูงเหมาะกับโซลาร์เซลล์และระบบสำรองไฟครับ Industrial Grade แบตเตอรี่สำหรับเครื่องจักร UPS พลังงานสำรองนะครับผมหากต้องการนำเข้าถ่านพลังงานสูงจากสิงคโปร์มาไทย ติดต่อเราได้ทางนี้นะครับแฟนเพจ Gealton Import และ Official @272 VXIPR ก็เดี๋ยววิดีโอถัดไปเราจะสอนแนะนำการหาซัพพลายเออร์จาก F Pointer SG ของสิงคโปร์นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสำหรับคลิปในวันนี้สวัสดีครับ